สวัสดีครับ ผม Big Car RDD นะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ วันที่ สาม พฤศจิกายนนะ มาอัปเดตกับรถมีเข้าใหม่ด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมกันนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับอ่ะวันนี้นะครับก็มีรถนะครับ เข้ามาประมาณ สิบสอง คันเพิ่มเติมนะ ก็มีทั้งแคปนะ แล้วก็ มีทั้งรถ สี่ ประตูนะครับ แล้วก็มีในส่วนของที่เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ รถที่เข้ามานะครับ ราคาจะยังไม่ออกนะครับ ก็จะมีการแผนกตรวจรถก่อนนะ ตรวจรถแล้วก็ จะเอาข้อมูลไปนะครับ แล้วก็ไปตั้งราคากันนะ ตั้งราคาให้คุ้มนะครับกับ สภาพรถนะครับ ก็คือเราขายต่ำกว่าตลาดอยู่แล้วนะครับนะครับ ก็ ในเรื่องของ เลขไมล์นะครับ ก็จะมีผลเหมือนกันกับการตั้งราคาขายนะครับ ถ้าไมล์เยอะก็จะถูกลงนะ ประมาณนี้นะครับ ก็รถของเราเป็นรถที่ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คประวัติได้นะ เราเช็ค ระยะตามกำหนดทุกคันนะ แล้วก็รวมไปถึงเราขายราคาต่ำกว่าตลาดนะครับ อันนี้คือส่วนใน ที่ยังไม่มีราคานะครับ ก็มีทั้งปี ยี่สิบ นะสำหรับรถตู้นะครับ รถ สี่ ประตูก็มีเป็นตัว ปี ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ แล้วก็แคป ครับแคปปีประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมในโกดังนะครับ โกดังเนี่ย จะมี รถเยอะแยะมากมายหลากหลายรุ่นนะ ใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าผมมีรถอะไรบ้างนะอ่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ผมจะมีรถเก๋งเล็กนะ ก็คือ Vios นะ แล้วก็ City นะครับ และก็มี Mazda ด้วยนะ มี Mazda ด้วยในเดือนนี้นะครับ รอราคาเหมือนกัน มีสีบอล กับสีดำจอดอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็มีเบนซ์อย่างที่เห็นนะครับ รถหรู ส่วนรถหรูก็มีเบนซ์ เอาผาดนะครับ อ่า บางทีมีสปรินเตอร์แต่มาน้อยนะครับ มาน้อยนะ แล้วก็รถขนาดกลางนะครับ อย่าง ออติสนะครับ ก็มีนะ รวมไปถึง ถ้าขนาดใหญ่ขึ้นมาก็มี Camry นะครับ Accord บางช่วงนะครับ บางช่วง นะ ก็ ประมาณนี้สำหรับรถในกลุ่มเก๋งนะครับ อ่ะ มีอะไรอีก รถกระบะมีแน่นอนนะ กระบะตอนเดียว กระบะแคบ กระบะสี่ประตูนะครับ มีแน่นอนนะ ก็ส่วนใหญ่รถที่นี่นะครับ จะเป็นประมาณปี สิบเก้า ยี่สิบ นะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ ถามว่ามีปี สิบหก ไหม มีบ้างปะปายนะครับ ปะปายอย่างคัน คันไหนสักคันเดี๋ยวผมพาไปนะ เป็นปี สิบหก นะครับ ราคาก็จะถูกลงมานะครับ ถ้าปียิ่งลึกนะครับ ราคาก็จะถูกตามไปนะครับ แต่หลักๆของผมก็คือ มีปี สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะ เออ แต่บางที ยี่สิบสอง ก็เข้านะ ยี่สิบสาม ก็มีนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ อย่างคันนี้ปี สิบหก นะครับ ก็ สองแสนสามหมื่น กว่าบาทประมาณนี้นะครับ สองแสนสามหมื่น กว่าบาทนะก็ เป็นแคปนะมี หลังคา มีซิตี้บอยแบบนี้ให้นะครับเออแล้วก็มี ตอนเดียว Isuzu นะที่อีกโกดังหนึ่งบางนานะครับก็มีเข้าเยอะเหมือนกันนะครับ อ่าแต่ที่นี่เทพรักษ์ก็มีนะครับก็ราคาดีนะครับราคาดี เริ่มต้น สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะสำหรับตอนเดียวหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็เกรด A เลยนะ ไม่หลักหมื่นนะครับ นะถ้าพี่มาช้าก็อาจจะ ไม่เยอะขึ้นนะเพราะคนมาก่อนเขาจะเลือกไม่น้อยแหละนะส่วนใหญ่นะครับก็ราคาเกรด A อยู่ที่ สามแสนห้าพัน นะครับในรุ่นนี้นะครับ ก็รอบคันใช้งานนะครับ ก็โอเคดูโอเคเลยนะหน่วยงานนี้ใช้งาน โอเคนะก็เช่นเคยนะครับรถที่ผ่านการใช้งานแล้วทุกคันเรายังไม่ได้เก็บเคลมให้นะถ้าพี่ๆมาซื้อเราถึงจะเก็บเคลมหรือว่าพี่จะเอาไปเคลมเองเราก็มีใบเคลมให้นะก็อย่างเช่นพวกนี้นะครับก็มีใบเคลมให้จะวงวงไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของรถถ้ามีชนหนักนะ อ่าผมก็จะแจ้งให้ทราบ ผมก็จะแจ้งให้พี่ๆทราบนะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นถ้ามาซื้อที่นี่นะครับก็คือ รับประกันนะมั่นใจได้นะครับก็ตรงไปตรงมาในเรื่องของมีชนก็บอกชนนะครับ แล้วก็ ตอนเดียวอีกประเภทหนึ่งใครหาเป็นแบบ ตู้ทึบนะครับก็มีนะแล้วก็ตู้ ตู้แห้งที่เป็นพื้นเรียบอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็มีราคาส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นตอนเดียวของ Revo นะ ราคาจะอยู่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับถึง สามแสนห้าพัน นะครับประมาณนี้ปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ราคาจะประมาณนี้นะก็ให้ไปพร้อมตู้พร้อมอะไรอย่างนี้เลยใช้งานได้เลยนะครับตู้พวกนี้ก็ทำก็ เป็นแสนนะเป็นแสนนะครับ อ่าแต่นี้ก็คือให้ไปพร้อมรถแล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ทำเพิ่มนะครับอ่าอย่างเช่นพวกนี้นะก็อย่างที่บอกนะครับ ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถึง สามแสนห้าพัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนของ แคปที่เข้ามาเยอะนะครับมีเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับที่เห็นอยู่นะแล้วก็มีเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ธรรมดาเนี่ย โปรโมชั่นอยู่สามเก้าเก้านะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่าโทษทีเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้โปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับแล้วก็เกียร์ธรรมดาแคปก็ อ่ามันมีทั้ง สามแสน สามแสนกว่านะไปถึง สี่แสนนะครับก็ แล้วแต่แล้วแต่ประเภทแล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันนะครับแล้วแต่ปีนะ ประมาณนี้นะอันนี้เดินวนหนึ่งรอบโกดังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ รถ แคปนะที่เป็นรอยอสองนะครับรอยอสองคืออะไรนะครับรอยอสองคือจดทะเบียนเกินเจ็ดที่นั่งก็คืออาจะมีที่นั่งอยู่ด้านหลังนะครับที่นั่งอยู่ด้านหลังก็คืออันเนี้ยมันจะจัดไฟแนนซ์ได้บางไฟแนนซ์นะจัดไฟแนนซ์ได้บางไฟแนนซ์ก็ถ้าใครซื้อสดก็ไม่มีปัญหานะครับรถประเภทนี้นะครับอ่ารอยอสองนะก็เป็นจดสองสีด้วยนะครับจดสองสีด้วยแต่ทำการที่จะเปลี่ยนให้เป็นสีเดียวได้เพราะว่ายังพี่เอาไปใช้กันนะครับพี่อาจจะต้องลอกสติกเกอร์ออกเนาะอ่าก็เดี๋ยวเรื่องลอกสติกเกอร์นะครับเราก็ทำให้นะจัดการให้ทั้งหมดนะครับอ่ะหน้าตาแบบนี้นะครับแคปนะใครต้องการใช้นะครับอ่ามันเป็น Carryboy อีกแบบหนึ่งนะผมก็ไม่ค่อยเห็นนะเขาเรียกอะไร Carryboy Container นะครับ Carryboy Container เป็นยังไงนะเดี๋ยวดูข้างในหน่อยอ่าเปิดมาประมาณนี้ครับมันจะเปิดเปิดบานใหญ่อย่างนี้นะครับเปิดบานใหญ่อย่างนี้นะก็เป็นอีกทรงหนึ่งนะครับที่เป็น Carryboy แบบสูงแล้วกันนะครับแบบสูงเพราะปกติ Carryboy อาจจะเสมอเก๋งหรือสูงกว่าเก๋งนิดหน่อยใช่ไหมครับอ่ะอย่างที่เห็นแต่อันนี้ก็คือขนอะไรได้เยอะแยะเลยนะเออคันนี้ก็น่าสนใจแปลกดีนะครับไม่ค่อยมีมาด้วยนะก็ใช้งานได้หลากหลายเลยนะประโยชน์เยอะนะครับอ่ะรถตู้นะครับไกด์นิดหนึ่งนะครับรถตู้เข้ามาแล้วนะราคาเนี่ยเอาปีก่อนในในที่เข้ามาจะเป็นปียี่สิบนะครับก็ราคาเนี่ยก็จะประมาณถ้าเกียร์ธรรมดาประมาณ แปดแสน ปลายๆเกียร์ออโต้ประมาณ เก้าแสน ปลายๆถึงล้านนิดๆนะครับประมาณนั้นนะครับปียี่สิบนะก็ณตอนนี้ที่เข้ามาสองคันคือไมล์มันไมล์มันแก่หน่อยนะ สามแสนกว่านะแต่รถของเราไม่ใช่ว่าเป็นรถที่มีแต่ไมล์เยอะๆนะครับรถของเราเป็นรถไมล์น้อยก็มีหลักพันก็ก็เคยมีนะหลักหมื่นก็มีมีเยอะแยะนะอย่างเช่นตอนเดียวนะตอนนี้รถใช้งานแต่ว่าไมล์หลักหมื่นนะครับนะของ Isuzu ที่บอกโปรโมชั่นไปเมื่อสักครู่นะเออแล้วใครหาบานสไลด์แบบนี้นะครับมีนะอ่าผมมีลูกค้าคนหนึ่งถามมาอยู่เดี๋ยวผมอัปเดตถ่ายรูปให้ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะซื้อนะมาไม่ถูกก็โทรหาผมเดี๋ยวผมแชร์ location ให้นะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับอ่าผมก็วิ่งไปทั้งบางนาเทพารักษ์นะครับมีรถให้พี่ๆได้เลือกนะก็ผมแจ้งพี่ๆว่ารถรุ่นนี้ประเภทนี้พี่มาตรงไหนจะได้ดูเยอะสุดนะเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบถ้าพี่ๆโทรมานะครับก็อ่าอันนี้ก็เป็นเปิดด้านข้างนะครับใครหาอยู่นะลูกค้าผมนี่เองหาอยู่นะก็อ่ะเดี๋ยวอัปเดตกันนะผมก็จะอัปเดตบางทีบางคนอยู่ไกลก็อาจจะขอ อ่าเขาเรียกอะไรวิดีโอคอลดูรถนะครับก็ทำได้นะครับก็จะได้มั่นใจก่อนตัดสินใจการจองนะครับการจองการซื้อนะ จองเพียง ห้าพัน บาทนะครับสำหรับ ในการจองรถนะแล้วก็พอ จองเสร็จนะครับก็สิบห้าวันนะมีเวลาให้สิบห้าวันให้พี่ๆมารับรถนะครับก็พี่ๆสามารถเลือกวันมารับได้นะหรือว่าจะจ่ายเงินก่อนภายในสิบห้าวันนี้แล้วก็ ค่อยมารับรถอีกทีก็ได้เช่นกันนะครับอ่ากรณีซื้อสดนะ นะซื้อสดไม่มีแวตนะครับซื้อสดไม่มีแวตและก็สำหรับกรณีไฟแนนซ์นะครับก็ขอคนที่ประวัติดีนะครับประวัติดีนะถ้าเป็นอย่าง คนมีเครดิตนะครับผ่อนบ้านหรือผ่อนรถเนี่ย นะครับ ผ่อนดีมาตลอดนะ เกินปีสองปีสามปีแล้วแต่นะครับผ่อนมาปีสองปีสามปียังผ่อนอยู่นะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ซื้อได้นะ อ่า แต่ขอเครดิตดีนะครับ อ่ามันขอสิทธิ์ยังไงเดี๋ยว โทรมาคุยกันนะครับโทรมาคุยกันอันนี้สำหรับไฟแนนซ์นะครับก็ประวัติดีด้วยแล้วก็มีประวัติผ่อนเครดิตบ้านหรือรถอะไรประมาณนี้นะครับที่ผ่อนดีผ่อนนานมา สักพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งนะก็ บัตรประชาชนใบเดียวก็ซื้อได้นะครับประมาณนี้นะส่วนใครที่อ่ะเครดิตไม่ดีค่อนข้างยากนิดนึงนะครับยากนิดหนึ่งเครดิตไม่ดีอย่างน้อยต้องปิดมาแล้วหนึ่งปีนะครับหรือว่าเครดิตไม่ดีเนี่ยต้องผ่อน ให้เป็นปัจจุบันแล้วอย่างน้อยหกเดือน นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็วันนี้มาอัปเดตกันแล้วก็เล่าข้อมูลต่างๆให้พี่ๆได้ฟังกันนะครับก็ผมจะมาคือตอนนี้รถมันทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับเยอะมากนะก็เดี๋ยวผมจะทยอย อัปเดตในคลิปต่อๆไปสำหรับรถที่อ่ามันเป็น อ่าเข้ามานะเข้ามาใหม่นะครับอันนี้ก็ยกสูงนะครับอันนี้ยกสูงสี่ประตูนะครับ อ่าห้าอ่าสี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันประมาณนี้นะครับราคานะแต่รถมีโดนโดนชนมานะครับก็ใครที่รับได้ราคามันก็ถูกลงนะก็จัดไปได้นะครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะเอ่อจะมาเลือกคันที่ ไม่ชนหรือจะมาเลือกคันที่ไม่น้อยหรือจะมาเลือกกันด้วยราคาก็บอกผมได้บอกได้ทั้งหมดนะงบเท่าไหร่นะของผมก็งบอ่าขึ้นอ่าสองแสนปลายๆขึ้นไปนะซื้อได้หมด นะครับสองแสนปลายๆขึ้นไปนะแต่แสนกว่าบาทไม่มีนะครับพี่ๆนะเพราะฉะนั้น ติดตามคลิปผมไว้เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับกดกดติดตามช่องด้วยนะครับ นะก็ ติดตามช่องแล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้นะครับแล้วก็ มีอะไรอัปเดตเนี่ยพี่ๆจะได้ดูก่อนใครนะ วันนี้ Big Car RDD ก็ขอตัวลาไปก่อนอยาก ซื้อรถนะก็ติดต่อมา ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ